นั่งพูดอยู่คนเดียวในกุฏิ ปิดวาจาแต่ลง YouTube ฉ่ำเลยงงปิดวาจาแบบใด <laughs> เขาบอกเขาปิดวาจา ไม่ยังไม่ได้กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวจานเดียวเองอีชัยมันไม่ยอมซื้ออะไรให้กิน
นะ แล้ว
ก็มึงไม่ซื้ออะไรให้กูกินอ่ะอีชัย
แล้วที่เอาไปเอาขึ้นมานี่คือไม่ซื้อหรืออะไร
ก็กูต้องถึงต้องกูถึงต้องบอกว่าให้มึง
ไปแล้วนะอาจารย์ขอตังค์ด้วยครับ
เอาเอาเปล่าตังมา เอาไปเลยหนึ่งพันหนึ่งร้อย พอแล้วมึงอะหลายวันแล้วไอ้ห่านี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไม่ได้เหรอ ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวัน
เออผู้ชาย
ผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
อะไรนะ พูดใหม่เต้พูดใหม่เต้มึงพูดมึงพูดในไลฟ์เลยให้คนอื่นได้ยินด้วย
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
สัตว์ มึงรีบไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้มึงรีบออกไปนะก่อนที่ขวดน้ำจะบิน ก่อนที่ขวดน้ำจะบินรีโมทจะบินนะ
ขวดขวดยี่ห้ออะไรเบาจิกเหรอบินได้
เออไป ไปมึงรีบรีบออกไป กูเห็นจากความดีที่มึงซื้อข้าวมาให้กูกินนะ
โอ้โห
ไปซะไปไปลูกลูกชายไปรีบรีบไป
ชอบมากรอคำนี้อยู่ พี่พวกพี่ก็ดูเอาแล้วกันตัดสินเอาแล้วกันครับ
มึงก็กล้าพูดเนาะลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายไม่ได้ขอกูสามพันผู้ชายขอกูสามหมื่น มึงก็ต้องตื่นก่อนมึงจะมาบอกว่าผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันทีผู้ชายขอสามหมื่นค่ะไม่มีหรอกสามพันนะ
เผลอๆเยอะกว่าสามหมื่นอีกอะ
ไป
ผมพี่มา
ไม่มีประโยชน์
จะเอาไปกินสนามบอล
อะไรก็ไม่เสร็จสักอย่าง
เอ้า เดี๋ยวที่ยกลงไปให้นี่เดี๋ยวยกขึ้นมาใหม่แล้ว
เนี่ยเยอะแยะแล้วกูต้องยกคนเดียวอีก
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาลงไปให้เดี๋ยวถุงเนี้ยแล้วอาจารย์ใส่ชุดนี้ลงไปเองนะ ถุงเนี้ยใส่ชุดเนี้ย
แล้วกูจะใส่อันไหนล่ะ
นี่ไง เนี่ยนะ
เออเออไปเถอะไปไป
เหลือไว้ให้แค่กระเป๋า ทำบ่น
ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะกินข้าว
ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะจะไปชลบุรีต่อ
ไม่ไปแล้วกลับบ้าน กลับบ้าน
ก็ขอให้จริง
หิวข้าว ที่แรกว่ากลับมาจะอาบน้ำ ที่แรกว่าจะกลับมาแล้วอาบน้ำแล้วกลับบ้านเลยแต่โอ้ไม่ไหวทุกคนหิวข้าว คุณแพรรี่ดุจังไม่ใช่ดุเฉพาะกับลูกศิษย์ ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้ไม่กล้าดุนะแต่ถ้าลูกน้องอะถ้าอยู่กับดิฉันจะรู้ดิฉันดุหมดอะ ทำงานไม่เป๊ะไม่ได้ ทำงานไม่เป๊ะไม่ได้ ต้องทำงานต้องเป๊ะ เพราะว่าเรามันคนหัวไวอะ มันต้องไม่ได้อะ แต่ชายเขาทำงานเป๊ะ มันโดนด่าบ่อยไงจนมัน <laughs> มันโดนด่าบ่อย อืม ดุแต่ก็ให้ตังค์นะ ดุก็ให้เลี้ยง เลี้ยง ไม่เคยเอาเปรียบนะไม่เคยเอาเปรียบใคร ทำงานเนี่ยทำงานกับดิฉันแค่ กี่โมงเนี่ยมาตอนเที่ยงอ่ะบ่ายโมงถึงแค่ ห้าโมงหกโมงเย็น ก็ได้ละพันหนึ่ง ก็ดีกว่าไปขับแก๊ปอ่ะ ขับแก๊ปบางทีไม่ถึงร้อนด้วย จะอยู่กับเราเราก็เลี้ยงหมด พันหนึ่งนี่ไม่รวมค่าข้าวค่าน้ำนะเลี้ยงหมด เลี้ยงหมด รับพนักงานเพิ่มไหมไม่ได้ทำประจำชัยนี่มันไม่ได้อยู่ประจำค่ะมันมาช่วย มันมาช่วยแค่ตอนที่มากรุงเทพน้ำฝนก็ไม่ว่างไงปกติดิฉันจะมากับน้องน้ำฝนมันแลกเวรไม่ได้ ลีโอลงคลิปกับพี่แพรรี่เลือกเพลงคือที่สุด ทุกคนว่าผู้ชายมีใจให้ดิฉันไหม ทุกคนว่าผู้ชายมีใจให้ดิฉันไหมอ่ะบางทีแพรก็ไม่มั่นใจเลย แต่แพรก็พยายามนะ แต่แพรก็พยายาม <laughs> ทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะ อืม ทุกคนคิดว่าทุกคนคิดว่าการที่ผู้ชายลงคลิปแบบนั้นมันสื่อถึงอะไรอ่ะ <laughs> กาแฟแพรรี่ค่ะอยากสวยไม่ต้องถามเยอะกาแฟแพรรี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ กาแฟแพรรี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย ไป เงินซื้อได้ทุกอย่างแต่ซื้อความจริงใจไม่ได้ค่ะ เงินซื้อคำว่ารักได้แต่ซื้อความรักไม่ได้เงินซื้อทุกอย่างได้แต่ซื้อความจริงใจไม่ได้ ถ้าไม่หลอกตัวเองนะคะ เงินซื้อคำว่ารักได้ค่ะ จ้างมันดิให้มันพูดรักฉันไหมรัก อ่ะก็พูด เงินซื้อคำว่ารักได้แต่ซื้อความรักไม่ได้ เงินซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นความจริงใจ อืมแต่เงินสำคัญไหมสำคัญ เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดเลสปาเต็ดเข้าปาร์ตี้ที่มีเดตีม <laughs> ค่ะจบ อืม อืม นะคะ <laughs> จบ ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่เดือดร้อนทำไปเถอะค่ะ ถ้าอยู่ในฐานะที่ ทำแล้วไม่เดือดร้อนทำไปเถอะดิฉันคิดแบบนี้ทุกวันนี้ดิฉันไม่ได้เดือดร้อน ดิฉันไม่ได้เดือดร้อน ดิฉันมีความรักดิฉันก็ไม่ได้แบบเอาชีวิตไปจมอยู่กับความรักอย่างเดียว ดิฉันรักใครดิฉันก็ทำงาน ดิฉันรักใครดิฉันก็ยังดูแลครอบครัวดิฉันรักใครดิฉันก็ยังรักตัวเอง นะฮะดิฉันเป็นไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โห มีความรักแล้วคือชีวิตต้องแบบจอดนิ่งอยู่กับความรักจมปักอยู่ไม่ได้ ชีวิตเรามีหลาย part ชีวิตเรามีหลาย part เราก็ต้องทำทุก part ให้ดีความรักก็ทำให้มันดีดีที่สุด รักใครก็ดูแลเขา support เขาให้ดีที่สุด เท่าที่ในฐานะของคนเป็นแฟนจะทำได้ดิฉันก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกันดิฉันชีวิตดิฉันก็มี part อื่นดิฉันก็ยังต้องทำงานเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงพ่อแม่ดิฉันก็ต้องทำ และนอกจากนั้นดิฉันก็ยังมีความสุขเพื่อตัวเองที่ดิฉัน ต้องดูแลตัวเองดิฉันไม่ทิ้งอันใดอันหนึ่งค่ะ ดิฉัน อะไรจะใช้คำว่าอะไรดิฉันแบบ แบ่งได้ค่ะดิฉันแยกแยะได้แล้วก็แบ่งได้ อืม เราต้องแบ่งเราต้องรู้จัก จากแยกแยะเราต้องรู้จักแบ่ง เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยอยู่ค่ะ เหนื่อยอยู่บุรสกร ไม่เหนื่อยได้ไงเจ็ดชุด เจ็ดชุด <laughs> แต่ว่าพอได้เห็นเงินแล้วหายเหนื่อยเลย <laughs> พอได้เห็นเงินแล้วอ๋อโอเคก็คุ้มที่จะเหนื่อยอยู่ อืม สวัสดีค่ะนิ้วมือสวยจังอ่าพี่อ้อมยิ้มแล้วพี่อ้อมยิ้มแล้ว พี่อ้อมยิ้มอะไร น้ำลายไหลฟังเสียงเคี้ยวขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะคะเดี๋ยวสักสองทุ่มครึ่งจะลงไลฟ์แล้วนะแล้วก็จะอาบน้ำแล้วจะกลับกลับบ้านค่ะกลับบ้านสักสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนได้อยู่ ได้อยู่เพราะว่าปกตินอนตีตีหนึ่งตีสอง หายงอนหรือยังไม่ได้งอนอะไรแล้วค่ะไม่ได้งอนอะไรแฟน ไม่ได้งอนอะไรนะ เห็นเงินแล้วหายเหนื่อยเวลาจ่ายเงินเหนื่อยไหมเหนื่อยเฉพาะเวลาจ่ายเงินให้ทนายเหนื่อยที่สุดรู้สึกเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยไม่เคยเหนื่อยรู้สึกเหมือนตอนที่แบบจ่ายเงินให้ทนายอ่ะ <laughs> เวลาจ่ายเงินให้ทนายรู้สึกมันเหนื่อยอ่ะรู้สึกแบบ ไม่อยากกดโอนเลยไม่อยากเป็นเลยอะไรแบบเนี้ยรู้สึกเหนื่อยมาก รู้สึกเหนื่อยค่ะ หาเงินไว้จ่ายไว้จ่ายให้ทนายทุกวันนี้ อืม จบ อืม ไกลจากบ้านไหมสามชั่วโมงทีอะไรคะ <laughs> อย่ามาเป็นอีชัยสองนะ อย่ามาเป็นอีชัยสองนะแค่มีอีชัยคนเดียวก็ พอละ นะคะให้มันมีคนต่อปากต่อคำแค่อีชัยคนเดียวเถอะทุกวันเนี้ย อีชัยกลับมาเนี่ยรู้สึกเหนื่อย <laughs> รู้สึกเหนื่อยอีกแล้ว รู้สึกเหนื่อย มันดูมันพูดดิ ให้ลูกน้องสามร้อยบ่นสามวันให้ผู้ชายสามพันผู้ชายขอสามพันรีบโอนมันบอก อีชัย ดูมันว่าดิฉันสิ ดูมันว่าดิฉันสิ ทุกคนไปสั่งกาแฟหน่อยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เร็วกาแฟแพรรี่นะกาแฟของดิฉันเองกาแฟเพื่อสุขภาพดูแลสามด้านในหนึ่งเดียวกล่องละสี่เก้าเก้าแต่ว่ามีโปรด้วยมีโปรจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้ารหัส พี สอง แต่สั่งซื้อง่ายเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะมันจะพาไปบ้านหลังคาสีเขียวลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์กดเข้าไปเลยแล้วไปสั่งกาแฟหน่อยกาแฟแพรรี่เร็ว ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมนะคะใช้ sucralose แทนน้ำตาลแล้วก็ใช้ไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมเข้าไปกดเลยขอบคุณค่ะ ใครไม่กินกาแฟใครไม่กินกาแฟกินเอ่อวิซีกูต้านะคะอันนี้ได้เรื่องงานผิวกับภูมิคุ้มกันกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยรับแล้วค่ะวันนี้กินอร่อยมากขายแต่ของดีดีกับสุขภาพจริงๆนะคะไม่ขายของทำลายสุขภาพตัวนี้ก็ไม่มีน้ำตาล อันนี้มีสารสกัดจาก acerola cherry นะคะกดลิงก์เลยอันนี้จะได้สองเรื่องเลยนะเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็เรื่องของ สุขภาพผิวแข็งแรงขึ้น อันนี้กินดีดิฉันกินวันละสี่ซอง เช้าสี่ซองก่อนนอนเอ้ยเช้าสองซองก่อนนอนสองซองสี่ซองรสชาติดีมากอร่อยด้วยแต่อันนี้เป็นวิซีกูต้านะคะกินง่ายกินผลไม้รวมเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวาน ดีมาก ตอนกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ กดได้เลยนะ สั่งกาแฟสั่งวิซีกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยขอบคุณค่ะ สามพัน กว่าคนอ่ะดูอยู่ก็ไปอุดหนุนกันบ้าง สามพัน กว่าคนดูอยู่ก็ไปอุดหนุนกันบ้างเนาะช่วยกันบ้าง ช่วยกันบ้างเถอะไป ช่วยกันบ้างเถอะ เงินเดือนยังไม่ออกซื้อปลาแล้วค่ะ ทานได้ค่ะไม่มีส่วนผสมของกาแฟนะเอ้ยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ ใช้ชูการ์โรสเป็นสารสกัดแทนน้ำตาล กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสวัสดี สามพัน คนค่ะ กาแฟช่วยสามด้านนะพี่กาแฟกาแฟของหนูไม่จะไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่า ในหนึ่งกล่องมีสามสูตร กาแฟดิฉันในหนึ่งกล่องมีสามสูตรไม่เหมือนกันสูตรละห้าซองหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองสูตรละห้าซองดูแลสามด้านสูตรที่หนึ่งมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บฟันกระดูกสูตรที่สองมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็เบต้ากลูแคนช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ สูตรที่สามมีส่วนผสมของลูทีนและสารสกัดจากใบแปะก๊วยช่วยดูแลเรื่องสายตาและสมองนะคะ สามสูตรอยู่ในกล่องเดียวสูตรละห้าซองกินไปเลยดูแลทั้งสามด้านจบๆไป ไป สิบห้าซอง มีโปรสองกล่อง สองกล่องจากปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้า ไปเลย ไปเลยรสชาติดีมากอร่อยมากวันนี้พี่หมออ้ำรีวิวเลยว่าอร่อยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ สั่งซื้อกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยขอบพระคุณค่ะ ไป กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบคุณค่ะ สั่งซื้อกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยง่ายๆไปเลยค่ะ ช่วยกันหน่อยสิทำมาหากิน ไป สนับสนุนกันหน่อย สวัสดีทุกคนนะคะ ผมสวยหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะบวชแล้วเดี๋ยวจะบวชแล้ว เดี๋ยวจะบวชแล้วเดี๋ยวจะเอาวิกออกแล้ว แซ่บมาก ไม่แต่มันให้น้อยถ้ารู้ว่าให้น้อยอ่ะ ถ้ารู้ว่าให้น้อยจะสั่งเยอะกว่านี้นึกว่าน้ำพริกมันมาเป็นถ้วยเลย นึกว่าน้ำพริกมาเป็นถ้วย วีโอน่าจะไปหาข้าวกินนะคะ คุยกับนางเมื่อช่วงเย็น เพิ่งทำอะไรเสร็จ น่าจะไปหาข้าวกินอะไรกินไม่รู้ ทำโน่นทำนี่ ทุกคนกด กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยแล้ว กาแฟกาแฟ อืม เป็นสาวเป็นนางกินดังแจ๊บแจ๊บดูไม่งามดูไม่งามก็อย่าดูค่ะ ไปดูวันอื่น ไปดูการประกวดนางสาวไทยค่ะวันนี้ไม่ใช่การประกวดนางสาวไทยนะคะ ให้นมน้องกินได้ไหมปรึกษาหมอก่อนนะคะ แต่ว่ากาแฟเราไม่มีสารสกัดนะคะ มึงจะให้กูเคี้ยวยังไงมึงไม่ให้กูเคี้ยวแจ๊บแจ๊บมึงจะให้กูเคี้ยวยังไง ถ้ามึงอยากอยากรู้ว่ากูอยากรู้ว่ามึงกับแม่มึงอะเวลากินข้าวกินยังไงมึงช่วยถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้กูดูกูจะกินตามที่แม่มึงกิน มึงช่วยบอกแม่มึงว่าถ่ายวิดีโอมาให้ดูหน่อยแม่แพรรี่เขาอยากดูเวลาแม่กินข้าวอะแม่กินยังไง แล้วมึงก็ถ่ายคลิปแม่มึงส่งมาให้กูดูกูจะได้กินตามที่แม่มึงกิน กูอยากอยากให้กูเห็นว่าแม่มึงก็แดกมูมาเหมือนกูนี่นะอย่าให้กูรู้นะ มึงถ่ายคลิปแม่มึงมาเลยว่าแม่มึงกินยังไงกูจะได้กินตาม ไป ถ่ายคลิปมา ไม่ค่อยจะตื่น หลับลึกไปหมด อืม มันจะมีพวกแบบนี้นะเวลาแบบดูโซเชียลแล้วจะต้องแบบนั่นโน่นนี่นั่นทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้มึงเล่นโซเชียลเอาอะไรเนี่ย มึงเล่นโซเชียลเอาอะไรกูอยากรู้จริงๆเวลามึงมาเล่นโซเชียลเนี่ย ฮะ มึงเล่นโซเชียลเอาอะไร อย่าอีดุดดาวอีดุดดาวนี่ตามมาช่องนี้แล้วกูเอาลงหลุมช่องนู้นมาช่องนี้ อืมลงหลุมจ้ะ เล่นโซเชียลเอาอะไรเอาจริงจังหรือว่าเอาอะไรคะเวลาเล่นโซเชียล เวลาเล่นโซเชียลเอาอะไรเอาจริงจังเอาเครียดเอาอะไรเอาอะไรอยากรู้เอาอะไร มาเล่นโซเชียลเอาอะไรคะ ฮะ <laughs> เล่นโซเชียลอยากไม่อยากรู้ว่าเขาเล่นโซเชียลเอาอะไรกันน่ะ เอาซีเรียสจริงจังหรือว่าเอาอะไร เอาอะไร เอาสาระเหรอ หืม ดูเหมือนชีวิตจะตึงไปหมดทุกอย่างไง ดูเหมือนแบบชีวิตมันจะตึงไปซะทุกอย่างนะ มันเครียดไปไหม คิดว่าชีวิตตัวเองเครียดไปไหมคะ อืม จะจับลงหลุมไม่หมด พี่ก๊อฟแต่งหน้าให้ค่ะ ปิดประตูหนีไปเร็ว เออขำๆใครเครียดเออ เอาความบันเทิง ดิฉันนะชอบด่าไปด้วยขำไปด้วยดิฉันชอบมากเลย ทุกคนเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งไปแล้วนะ อยากคุยอะไรก็คุยมาอยากถามอะไรถามมา มีแค่สองช่องค่ะ TikTok มีสองช่อง TikTok นี่ ปลาสลิดต้องเป็นแบบนี้ ปลาสลิดต้องเป็นแบบนี้วันนั้นไปกินข้าวต้มหน้าองค์พระ เอายำปลาอะไรมาให้ดิฉันกินก็ไม่รู้ดิฉันถามย้ำถึงสองรอบว่า อันนี้ใช่ยำปลาสลิดใช่ไหมคะ คนขายบอกใช่ปลาสลิด แต่ดิฉันกินแล้วมันไม่ใช่ปลาสลิด ดิฉันกินแล้วมันไม่ใช่ปลาสลิด เออมันคือปลาอะไรไม่รู้อย่าทำแบบนี้นะคะ อย่าทำแบบนี้นะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ประเด็นคือไม่ใช่ก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ได้ว่าอะไร ผิดไหมหรือว่าปลาสลิดหมดหรือว่าอะไรเราก็จะได้รู้เพราะว่า เพราะว่าเราขายปลาฉันขายปลานะฉันจะไม่รู้เฉยเลยว่านี้สลิดไม่สลิด ไม่ใช่มันเหมือนเนื้อปลาอะไรอ่ะมันเหมือนไม่รู้สิมันมันฟูฟูแล้วมันก็ผิวปลาสลิดมันต้องเป็นแบบนี้ ผิวปลาสลิดมันต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีใครเขาเอาหนังปลาสลิดออกนะคะดิฉันไม่เคยเห็นคนขายปลาสลิดแล้วเอาปลาสลิดออกปลาสลิดมันจะต้องมันจะมีรสชาติของมันน่ะ มันเหมือนปลานิลใช่มันเหมือนปลานิล เอาปลานิลมาขายแล้วบอกว่าเป็นปลาสลิดมันไม่ได้นะคะเพราะว่าราคามันก็ต่างกัน เออมันเหมือนกับปลา ไม่รู้ว่าดิฉันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนปลานิลหรือปลาดอลลี่อ่ะ ทุกคน หน้าองค์พระเลย เสียความรู้สึกอะเราก็อุตส่าห์สงสารมันไม่มีคนนั่งกวักมือเรียกเราอะเราก็เลยนั่งร้านนั้น อืม แต่ขายของอะมันเออใช่